มีตังค์ทำอะไรลูกทานข้าวเหรอลูก อ้าวทำไมมัน <laughs> ยังไง กับข้าวพ่อไม่อร่อยหรือยังไง เออทานผักมั่งเออหัดทานมั่งเออ เคี้ยวไปเคี้ยวไปแล้วก็ทิ้งคายทิ้งก็มี นะ ทานดีๆลูก นั่นแหละเออทานผักมั่งเออทานผักมั่ง ทานผัก อิ่มยังลูก ทานอีกทานอีกทานอีก ทานผักมั่ง ทานตักข้าวโชว์ดิตักข้าวโชว์ ตักข้าวโชว์โชว์ โชว์ ไม่โชว์อ่ะ โชว์ดิโชว์ เอาหกแล้วหกหมดแล้วโชว์ก่อนโชว์ข้าวก่อนโชว์ก่อน ตักข้าวโชว์ก่อน ทานข้าวโชว์คำนึงก่อน โชว์โชว์วางให้วางข้างบนก่อนวางข้างบนวางเออ ไปไหน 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 เดี๋ยวค่อยกินนมอ่ะ กินน้ำก่อนลูกเดี๋ยวค่อยกินนมกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน นี่มานี่ก่อน